กระจังหน้า V6 ตัวนี้เป็นทรงเดียวกับกระจังหน้า Raptor เลยนะคะ เป็นท็อปเลยตัวท็อปเลยนี่เป็นแม็กขนาด 20 นะคะ สไตล์อเมริกา เป็น sub tank ของ Profender ปีกนกโยงนะคะ บันไดข้างตัวนี้เปลี่ยนจากของเดิมนะคะ ใส่เป็น Hamer ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัว roll bar Hamer รุ่นนี้นะคะ ใส่ออกมาแล้วดูหล่อมากๆ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ GG Ford JEEDJAD กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะมีรถมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันอีกแล้วค่ะ คันที่จอดอยู่ด้านหลังของ GG คันนี้นะคะ รับรองว่าชุดแต่งเนี่ยถ้ารีวิวออกมาแล้วเนี่ยลูกค้าจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับรุ่นที่ GG กำลังจะรีวิวต่อไปนี้นะคะ ก็เป็น Next Gen Ranger Double Cab รุ่น Sport นะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 เป็นตัวเปิดตัวของ Next Gen ปีนี้เลยนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ 1,040,000 กับ 9,000 บาทนะคะ คันนี้แต่งจัดหนักจัดเต็มยกสูงอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนช่วงล่างอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าจีจี้ แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ GG Ford JEEDJAD ด้วย ไปดู GG รีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ตามเลยค่ะ มาที่ชุดแต่งอันแรกเลยนะคะ ที่ GG ติดให้กับลูกค้านะคะ ชิ้นแรกนะคะ ด้านบนที่ฝากระโปรงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสกูฟิตค่ะ สกูฟิตนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาตัวรถตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ ตัวสัญลักษณ์ที่ลูกค้าเลือกจะเป็นตัวมามัสแตงนะคะ แล้วก็ทำสีเป็นสีแดงสดเลยนะคะ จะเข้ากับตัวกระจังหน้า V6 นะคะ กระจังหน้า V6 ตัวนี้เป็นทรงเดียวกับกระจังหน้า Raptor เลยนะคะ เป็นฟอนต์ FORD Ford สีดำตัดกับสีแดงนะคะ กรอบสีแดงนี่สวยมากๆเลย แล้วขอบตัวนี้เป็นสีดำด้านมาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนทั้งหมด 3 จุดนะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าเลย แล้วก็อีก 1 ชิ้นค่ะ รุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นท็อปเลย ตัวท็อปเลยสำหรับตัวด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวกันชน Hamer ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น King Series เลยนะคะ นี่มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้รุ่น King Series นี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะจีตี้ติดกันแคร้งด้านล่างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันแคร้งที่ลูกค้าเลือกจะเป็นกันแคร้งสีแดงนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนชอบเป็นสีดำอันนี้สามารถแจ้งกับเซลล์ได้เลยนะคะ จัดให้กับลูกค้า เพราะว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าให้โจทย์มาว่าต้องการอยากจะได้ชุดแต่งที่งบไม่เกิน 220,000นะคะ ตัวนี้ก็จัดให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่ามันจะเข้ากับตัวสกู๊ปนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าแล้วก็ตัวครอบไฟหน้าจะเป็นสีดำด้านเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ต่อกันที่ด้านข้างค่ะสำหรับตัวด้านข้างนะคะ ชิ้นแรกที่ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะ แล้วก็ซุ้มล้อที่ใส่ให้กับลูกค้านะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวหมุดเข้าไปนะคะทำให้รถเนี่ยดูหล่อมากๆ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับซุ้มล้อตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ไฮไลท์ของจุดนี้อีกเหมือนกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็ตัวแม็กค่ะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาด 20 นะคะ สไตล์อเมริกาสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบสไตล์นี้นะคะ หรือแต่งรถแนวนี้เนี่ยต้องใส่แม็ก 20 อยู่แล้วล้อล้นๆนิดนึงนะคะ แม็กขนาด 20 แล้วก็มีหลายลายให้ลูกค้าได้เลือกสำหรับตัวยางตัวนี้เป็นยาง MT นะคะ ลูกค้า แต่ว่าขนาดยางที่ใส่ให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 33คูณ12.5 แล้วพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจีจี้ติด sub tank ให้กับลูกค้าด้วย sub tank ที่ใส่ให้ลูกค้าเนี่ยเป็น sub tank ของ Profender แล้วก็ ในกล้องเนี่ยจะเป็นตัวปีกนกนะคะปีกนกที่เลือกให้กับลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นปีกนกโยงนะคะสำหรับตัวลูกค้าเนี่ย หลักๆแล้วอ่ะรถจะขับออกงานมากกว่าที่จะขับไปเที่ยวนะคะ ลูกค้าก็เลยอยากจะแต่งแบบหล่อๆนะคะ เอาไว้โชว์รถด้วยนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับตัวบันไดข้างนั่นเองนะคะ บันไดข้างตัวนี้เปลี่ยนจากของเดิมนะคะ ใส่เป็น Hamer ให้กับลูกค้าเลยนะคะ สวยมากค่ะรุ่น Hamer รุ่นนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้ติดเป็นสติกเกอร์สีเทานะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวครอบยังใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เบ้ากันรอยนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นด้านบนก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคาค่ะราวหลังคาตัวนี้เลือกให้เป็นสีดำด้านนะคะ สำหรับใครที่มีงบประมาณ 200,000 220,000 เนี่ยมีลูกเล่นให้ลูกค้าเยอะแยะ แล้วดูจากคันนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าออปชันเนี่ยจัดมาให้เต็มเลยนะคะสำหรับลูกค้า แล้วมาอีกหนึ่งรุ่นค่ะโอ้โหจีจี้ชอบมากเลยนะคะสำหรับตัว roll bar Hamer รุ่นนี้นะคะ ยิ่งรถเป็นสีเทาเนี่ยขับความหล่อของคันนี้จริงๆทำให้รถดูบึกบึน มีไฟเบรกให้กับลูกค้ามีไฟสปอตไลท์มาด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ใช้งานได้จริงแข็งแรงแล้วก็บึกบึนเลยนะคะ ยังไม่จบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมีด้านท้ายอีกนะคะ ที่ด้านท้ายแล้วนะคะโหหล่อมากๆ เห็นด้านท้ายก็ยิ่งหล่อบึกบึนมากๆเลยนะคะ ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมค่ะสำหรับตัวครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็เลือกให้เป็นสีดำด้านด้วยรถก็เลยดูออกมาแบบบึกบึนนะคะ พร้อมลุยมากๆเลยนะคะ แล้วเพิ่มในส่วนของตัวครอบฝากระบะท้ายนะคะฟอนต์ FORD Ford ตัวนี้สีพื้นเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือเป็นสีดำด้านตัดกับตัวสีแดงนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อไม่จบแค่นั้นนะคะ ใส่ในส่วนของตัว Acrylic Ranger หรือว่าตัวอักษร Ranger สีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับท้ายคันนี้แล้วยังไม่จบค่ะ กันชนท้ายตัวนี้ใส่เป็นกันชนท้าย Hamer ให้กับลูกค้ามาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง แล้วก็ ห่วงลากเรือตรงนี้นะคะ เป็นของ Hamer ทุกชิ้นนะคะ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนสเปคลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ Hamer จัดให้ลูกค้าเลย มีงบแจ้งมา 200,000 202,000 ไม่เกินนี้นะคะ ได้หล่อๆเต็มๆไปขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจีจี้จะพาไปดูข้างในกันอีกนิดนึงนะคะ ว่าภายในของรุ่นนี้เป็นยังไงนะคะ ในราคา 1,040,000 กับ 9,000 บาท ภายในจะหรูหราขนาดไหนตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ มาที่ภายในค่ะ บอกเลยว่าภายในรุ่นนี้สวยมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาราคา 1,040,000 กับ 9,000 บาทมากๆเลยนะคะจีจี้ขอ present ตั้งแต่ตัวคอนโซลเลยนะคะสำหรับตัวคอนโซลของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นสีดำนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับไกลๆเนี่ยบอกเลย แสงไม่สะท้อนสบายตาทัศนียภาพกว้างไกลอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับตัวคอนโซลอันนี้ดูกว้างขวางมากๆ แล้วที่สำคัญค่ะ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ มาพร้อมช่องเสียบ USB ให้กับลูกค้าสำหรับใครที่อยากจะติดกล้องบันทึกหน้าเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้มีช่อง USB มาให้ลูกค้าเลยอยู่ด้านนี้นะคะ สำหรับหน้าจอรุ่นนี้นะคะ ให้มาเป็นแบบแนวตั้งเลยนะคะ หน้าจอขนาด 10 นิ้วมาพร้อมกับระบบ Sync 4 นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายแล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อกับระบบแอป Ford Pass ให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วที่สำคัญค่ะมีแท่น Wireless Charge มาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ช่องต่อ USB Type C นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ 4 High 4 Low แล้วแต่การใช้งานนะคะ แล้วก็มีปุ่ม TMS นะคะ ระบบช่วยขับขี่ให้กับลูกค้า เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ หล่อมากๆ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะสำหรับพวงมาลัยรุ่นนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับนะคะ ตรงพวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ พร้อมทั้งฟังก์ชันต่างๆ ในการ อำนวยความสะดวกเวลาที่เราขับรถนะคะ สามารถวางสายรับสายตรงนี้ แล้วก็สามารถปรับ Cruise Control ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะมีระบบ ROM มาให้กับลูกค้าด้วย ROM คือระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะสำหรับรุ่นนี้มีให้กับลูกค้าแล้วก็พิเศษมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยลูกค้ามาให้ถึง 6 จุดเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดค่ะที่ชอบเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ก็คือในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ เป็นแบบพิเศษของตัวรุ่นสปอร์ตเลยนะคะ หล่อมากๆ ออกแบบมาดีไซน์ดีมากๆเลย ใครที่ชอบรุ่นนี้ก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามราคากับจีจี้ได้ด้วยนะคะได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ 0656485656 GG Ford JEEDJAD มีเกียร์ธรรมดา มีเกียร์ออโต้ มี4x4 มีให้ลูกค้าเลือกถึง 3 รุ่นเลยนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถยกสูงนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลาย ๆ คนเลยสำหรับใครที่อยากจะแต่งรถแบบนี้นะคะ มีงบเท่าไหร่นะคะ แจ้งจีจี้มาได้เลยนะคะ จะจัดให้ลูกค้าตามงบนะคะ ไม่เกินงบอย่างแน่นอนเลยนะคะ บอกเลยว่าผู้หญิงก็แต่งรถสวยเหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องให้กับ GEEJI FORD JEEDJAD ด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบาย